เรื่องทวงคืนคำสัญญา ตอนที่ 8 การตัดสินใจบวช หลังจากทำพิธีไหว้เจ้าที่ พัทรู้สึกว่าความกลัวที่เคยหลอกหลอนเขาค่อยๆหายไป พัทตัดสินใจที่จะบวชให้ยาย เพื่ออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดให้กับวิญญาณของแก ในวันที่เขาเข้าพิธีบวช มีคนในครอบครัวมาร่วมงานและให้กำลังใจ พัทอยู่ในชุดขาว ยืนอยู่ท่ามกลางพระสงฆ์และคนในวัดที่ดูเคร่งขรึมและศักดิ์สิทธิ์ ขณะรับการบวช เขาหลับตาตั้งใจสวดมนต์และแผ่เมตตาให้ยายด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อพัทเสร็จสิ้นพิธีบวช เขาหันกลับมา และที่ข้างหลังวัดใต้เงาไม้ใหญ่ เขามองเห็นเงาร่างของยายสายยืนอยู่ ยายยิ้มให้อย่างอ่อนโยน รอยยิ้มของแกเต็มไปด้วยความสุขใจ ดวงตาของแกฉายแววที่อบอุ่นเหมือนครั้งที่ยายยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่ยายจะค่อยๆ เลือนหายไปในแสงแดดยามเช้าอย่างสงบนับแต่นั้น พัทก็ไม่เคยเห็นยายปรากฏตัวอีกเลย